ก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับก็พี่ดาฟนะครับจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ลาดกระบังนะครับก่อนอื่นคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่พี่จะมาบอกเคล็ดลับว่าสามวิธีสอบติดภายในสามเดือนเวอร์ชั่น PAT หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกบวกถ้าใครที่ไม่ได้ต้องการ PAT หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยไม่ต้องดูอ่าไม่ต้องดู ทีนี้อ่าเริ่มต้นเลยทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่เป็นใครวะทำไมมาสอนเคล็ดลับอะไรพวกนี้เก่งมาก่อนเลยเปล่าพี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนี้ก็ยังไม่เก่งมีน้องหลายๆคนเก่งกว่าพี่เยอะมากแต่ พี่ พยายามตั้งใจมุ่งมั่นเช่นพี่อ่ะถ้าย้อนไปตอนม.ปลายนะย้อนไปตอนม.ปลายพี่เป็นรุ่นแรกที่สอบ PAT หนึ่งก็คือปีห้าสองปีห้าสองเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันปีห้าสองซึ่งในปีพี่มาสอบได้สามรอบรอบแรกพี่ได้แปดสิบเต็มสามร้อย พี่จะบอกอะไรให้นะไม่ติดแน่ๆวิศวะ เขาไม่เอาหรอก วิศวะลาดกระบังวิศวะจุฬาหรือวิศวะคณะดังๆที่น้องตั้งใจจะเข้าเขาไม่เอาหรอก มันมันมันไม่ไหว ใช่ไหมเขาไม่เอาหรอกทีนี้พี่ก็เลยไอเดือนที่สองอ่ะพี่ไม่ได้สอบมันขอพี่สอบได้สามเดือนเดือนที่สามเอาใหม่ตั้งใจกัดฟันสู้ไม่ถอยอ่ะลองผิดลองถูก เพิ่มเป็นร้อยแปดสิบเต็มสามร้อยจนติดวิศวะลาดกระบังได้ติดมอเกษตรด้วยแต่ว่าเอาลาดกระบัง ที่พี่มาเล่าให้ฟังไม่ได้จะมาโชว์ว่ากูเก่งกูนู่นกูนี่ไม่ใช่แต่จะมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าเฮ้ยจากแปดสิบเต็มสามร้อยเพิ่มมาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบได้ มันทำยังไงได้บ้างเออต้องตั้งเป้าหมายต้องมีวิธีการมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวขอให้มือแล้วกันอ่ะพาไม่รู้อยู่ไหน อันดับแรกสิ่งที่น้องต้องตั้งเป้าก็คือ พี่ขอยืนยันนอนยันนั่งยัน น้องไม่จำเป็นต้องเก็บทุกบท น้องไม่จำเป็นต้องเก็บทุกบท เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอตอนที่พี่ได้แปดสิบเต็มสามร้อยอ่ะ พี่แม่งแบบ กูจะเอาทุกบทอ่ะไอความน่าจะเป็นกูก็จะเอาเชิงซ้อนก็จะเอาตรีโกณก็จะเอาเซตทักษะ โลภไงโลภพอจะเอาทุกบทกลายเป็นว่าอันอันนี้สำสำหรับใครที่แม่นแล้วก็ก็ไม่เป็นไรนะลุยได้เลยแต่ตอนนั้นพี่รู้สึกว่าตัวเรายังไม่แม่นมันเอาแบบแต่ละบทได้พื้นๆแต่ละบทได้พื้นๆไอ้นี่ได้พื้นเซตพื้นๆตรรกศาสตร์พื้น พัง กลายเป็นว่าพอไปเจอข้อสอบจริงๆแล้วแม่งพัง ทำไม่ได้สักบทเลยเพราะว่าข้อสอบมันออกกลางไปจนถึงยากไง ไอเนี้ยก็เลยพัง กลายเป็นว่าถ้าพอจากแปดสิบเพิ่มไปหนึ่งร้อยแปดสิบได้อันนี้พี่จะบอกว่าพี่ทิ้งไปหลายบทเลย มี สี่ห้า บทอะ ไม่ได้เก็บทุกบทนะมี สี่ห้า บททิ้งทิ้งเยอะเลย ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าพอเราจะไปเก็บทุกบทเนี่ยซึ่งพี่แม่งตกเลขมาตั้งแต่ม สี่ มันไม่มีพื้นฐานไงบทไหนที่แบบดูยากๆความน่าจะเป็นพี่ตัดอันนี้ส่วนตัวพี่นะความน่าจะเป็นตรีโกณกูเทบทนู้นบทนี้แบบไม่ได้เทตัดทิ้งเลย อ่าตัดทิ้งเลย เสร็จแล้วเนี่ยอันดับแรกที่พี่จะบอกก็คือว่าน้องต้อง เลือกน้องต้องตั้งเป้าหมายก่อน ว่าน้องอยากได้คะแนนเท่าไหร่ซึ่งในคลิปนี้พี่เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาฟังก็ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบบวกบวกใช่ไหมซึ่งบทที่พี่แนะนำให้มีดังนี้อันนี้เป็นคะแนนเฉลี่ยนะอันนี้เป็นคะแนนเฉลี่ยบทที่หนึ่ง คือหลังๆแม่งออกเยอะมากพี่จะบอกให้ฟังก์ชัน ขอขออนุญาตขึ้นอันดับหนึ่งเลยฟังก์ชันเอาง่ายๆ ห้าถึงหก ข้อคะแนนเฉลี่ย สามสิบสี่คะแนน จากสามร้อยนะสามสิบสี่คะแนนถัดมาสถิติอ่ะพี่ขอดูโพยไปด้วยนะสถิติ สถิติสามสาม แคล แคล แคลคูลัสสามสิบสี่ อันที่สี่ เอ็กโปล็อก เอ็กโปล็อก เอ็กโปล็อกยี่สิบหก จำนวนจริง จำนวนจริง สิบห้า เซต สิบสามอันอันนี้เป็นคะแนนเฉลี่ยที่ที่พี่ลองหารเฉลี่ยแล้วรวบรวมมาเองนะไอ้ไอ้นี่ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าเดี๋ยวขอใช้นี่ลบแล้วกัน เอ็กโปล็อก ยี่สิบหกอ่ายี่สิบหกเอาใหม่นะจำนวนจริงสิบห้า เซตสิบสาม ตรรกศาสตร์ ตรรกศาสตร์ เอ่อตรรกศาสตร์สิบสอง เชิงซ้อน จำนวนเชิงซ้อน ประมาณเจ็ดคะแนนเพราะว่าบางปีก็ออกสองข้อบางปีก็ออกข้อหนึ่ง ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าน้องลองรวมคะแนนเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะหนึ่งร้อยหกสิบบวกบวกอ่าพี่ตีกลมๆแล้วกันหนึ่งร้อยหกสิบบวกบวก ซึ่งพี่จะบอกว่ามันเพียงพอต่อการที่น้องจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบอัพแน่นอนถ้าน้องเก็บบทตามนี้ หรือบางบทน้องไม่ชอบไม่ถูกใจก็ตัดทิ้งเอาบทอื่นมาแปะเพิ่มเอาเมทริกมาแปะเพิ่มเอาเชิงซ้อนมาแปะเพิ่มเอาดิเอาเวกเตอร์มาแปะเพิ่มเนี่ยมันมีอีกตั้งหลายบทใช่ไหมเอาความน่าจะเป็นมาแปะเพิ่มแต่อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของพี่ว่าเฮ้ยประมาณนี้กำลังดี ประมาณนี้กำลังดี อ๋อเนาะทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย ที่พี่ต้องรวบรวมคะแนนให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นก็เพราะว่าเวลาน้องไปสอบจริงๆเนี่ยคะแนนมันจะปัดตกลงมานิดหนึ่งเพราะว่าข้อสอบเพราะว่าตอนที่น้องซ้อมทำข้อสอบเก่าเนี่ยมันมันมันเรียกว่าอะไรน้องอาจจะทำได้เยอะได้ได้ได้เยอะเกินเกณฑ์เพราะว่าน้องเคยเจอมาแล้วเหมือนมันทำซ้ำอะแต่พอไปสอบจริงบางข้อน้องอาจจะไม่คุ้นอาจจะต้องปัดตกลงมานิดหนึ่งอ่ะกับบวกข้อที่น้องอาจจะมั่วถูกก็ไถๆไปก็หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไม่ยาก อ่าร้อยหกสิบขึ้นไม่ยากทีนี้ฟังให้ดี พอน้องตั้งเป้าได้แล้วว่าบทน้องจะเอาบทไหนบทไหนบ้างบทไหนบ้างเสร็จแล้วนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเนาะตั้งเป้าว่าจะเก็บบทไหนบ้างและรวมคะแนนให้มันเกินร้อยห้าสิบยิ่งเยอะๆยิ่งดีอ่ะยิ่งเยอะๆยิ่งดี เสร็จแล้วข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือว่า ให้น้องไปทำข้อสอบแยกบทของบทนั้นๆ ถ้าน้องอยากเก่งสนามไหนน้องก็ทำข้อสอบเก่าสนามนั้นน้องอยากเก่ง PAT หนึ่งน้องก็เอาเลย PAT หนึ่งทีนี้เว็บที่พี่แนะนำซึ่ง เขาต้องจ่ายค่าสปอนเซอร์พี่แล้วเพราะว่า พี่โปรโมทเขาหลายคลิปมากและเซนเตอร์แต่แต่เขาดีจริงอันนี้คือไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้น้องเข้าเว็บนี้และเซนเตอร์ ในและเซนเตอร์เนี่ยมันจะมีข้อสอบที่เป็นแยกบทอยู่น้องก็ไปซ้อมทำฟังก์ชันแยกบทสถิติแยกบท cal แยกบท expo log แยกบทฝึกแยกบทไปก่อนอาจจะฝึกไปจนถึงช่วง ธันวามกราก็ได้ อ่ะอันอันนี้ไม่รู้นะแล้วแล้วแต่น้องแผนธันวามกราก็ได้เสร็จแล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามน้องต้องเริ่มทำข้อสอบรวมบทจับเวลา สำคัญมาก ทำข้อสอบน้องจดไปเองนะทำข้อสอบรวมบทจับเวลา รวมบทจับเวลา อ่าน้องต้องทำข้อสอบรวมบทจับเวลา จับเวลาจริงสามชั่วโมงปิดมือถือของจริงไม่ใช่คอยชะโงกดูเวลาไม่ใช่ปิดมือถือของจริงจับเวลาสามชั่วโมง โดยในเว็บเนี้ยก็จะมีข้อสอบอยู่อ่าก็คือน้องก็ไปโหลดทีนี้ที่ถ้าถ้าพี่แนะนำก็เริ่มตั้งแต่ปีห้าเก้า ห้าเก้าก็จะมีมีนาห้าเก้าตุลาห้าเก้า หกสิบมีนาหกหนึ่งกุมภาหกสองกุมภาหกสามกุมภา ก็มันจะครบห้าปีย้อนหลังพอดีอันนี้น้องฟังทันเนาะห้าเก้าหกสามก็จะครบห้าปีย้อนหลังพอดี ทีนี้น้องน้องก็ลองทำเอาห้าปีก่อน แล้วแล้วเสร็จแล้วน้องค่อยกระเถิบมาอาจจะเป็นห้าแปด ห้าเจ็ดอะไรก็แล้วแล้วแต่แต่ว่าหลักๆก็ ห้าปีนี้ก่อนทีนี้เวลาน้องเริ่มทำเนี่ยอันนี้ฟังเลยนะ เอ่อ น้องเนี่ยมันก็จะมีบทที่น้องไม่เอาทิ้งได้เลย ไม่ต้องลังเลไม่ต้องลังเล ความน่าจะเป็นมัน หรือจะลองทำไม่ต้อง ตัดสินใจทิ้งคือทิ้งเลยแม่งเสียเวลาทิ้งเลยมั่วเลยมั่วเลยอันไหนเจอไอ้มั่วแม่งเลยไอ้นี่เราทิ้งมั่วแม่งเลย เพราะว่าเราตัดสินใจไปแล้วว่าทิ้งมันมันจะได้เอาเวลามาคิดบทที่น้องต้องการจะเก็บ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ชัวร์ว่าไอ้บทที่จะเก็บเราทำได้ทุกข้อใช่ไหมเราก็เลยต้องทุ่มเวลากับมัน แต่แต่แต่ถ้าน้องผ่านขั้นตอนที่สองได้มันคือการทำข้อสอบยากๆมาแล้ว ข้อสอบยากๆของบทนั้นไปแล้วน้องก็จะพอมี skill มีทักษะอะไรเพิ่มขึ้นมาแล้ว อ่านไหมอันดับที่อันอันอันดับแรกก็คือว่าบทที่น้องทิ้งก็คือทิ้งเลยไม่ต้องไปลังเลเอายังไงดีว่าทำทิ้งแม่งเลย ก็มาเอาบทที่น้องโฟกัสอย่างเดียว เสร็จแล้วเนี่ย พอน้องทำก็ก็ต้องทำให้ครบสามชั่วโมงนะไม่ใช่แบบว่าชั่วโมงครึ่ง ไว้เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันเออเดี๋ยวออกไปเดินเล่นเอ้ยแม่ชวนไปกินครับอย่าอย่าอ้าง คนจะสอบติดไม่มีข้ออ้าง น้องห้ามอ้างเลยพี่เห็นหลายคนมาหลายคนแล้วว่าอ้างว่า เดี๋ยวเพื่อนแม่งโทรตามไป ดูหนังไปเล่นเกมอย่าอ้างคนสอบติดห้ามอ้างอ่าคนสอบติดห้ามอ้าง ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย พอน้องจับเวลาทำครบสามชั่วโมงพี่เชื่อว่ามันก็จะมีข้อที่น้องทำไม่ได้กับจุดหลายๆจุดที่น้องผิด ไอ้ตรงนี้เนี่ย ที่มันเป็นเส้นแบ่งระหว่างคนที่จะสอบติดกับสอบไม่ติดเพราะว่าถ้าคนที่จะสอบติดเนี่ย เขาจะไปจัดการข้อที่เขาผิดทำไมกูผิดตรงนู้นจุดนี้เราผิดบวกเลขผิดก็ถือว่าผิดจำสูตรสลับพี่ก็เคยจำสูตรสลับเรื่องตรีโกณจำสูตรสลับก็ถือว่าผิดตรงนู้นตรงนี้ผิดโน้ตไว้โน้ตเอาไว้จัดการแก้ให้ถูกดูเฉลยจัดการแก้ถูกหรือถ้าไม่เข้าใจอันไหนก็ทักมาถามพี่ก็ได้อ่ะดูเฉลยจัดการแก้ให้มันถูกแต่ถ้าคนที่สอบไม่ติดเนี่ย ก็ สอบแล้วก็สอบเลยช่างมัน ก็ถือว่ากูสอบนั่นเท่ากับไม่ได้อะไร เท่ากับว่าน้องแม่งย่ำอยู่กับที่อ่ะมันไม่ได้อะไรเสียเวลาด้วยความรู้ไม่ได้เพิ่มได้เพิ่มแต่แบบก็จับเวลามันไม่ได้อะไรอ่ะเออไม่ได้อะไรความรู้แม่งเท่าเดิมน้องจะเอาเหรอความรู้เท่าเดิม เกี่ยไหมน้องจะเอาเหรอความรู้เท่าเดิม ใช่ไหมแสดงว่าข้อไหนที่ผิดเนี่ยอันนี้สำคัญมากน้องต้องไปทำการแก้ไข แล้วน้องก็ไล่ไล่ไล่ไปจนครบปีหกสามแต่ถ้ากลับมาสอบซ้ำพี่ ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าน้องจะจำคำตอบของข้อนั้นๆไป เห็นไหมอาจจะกลับมาดูข้อที่เราผิดเฉยแล้วน้องก็ไล่ไปทำปีอื่นห้าแปด ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหกอะไรพวกนี้ก็ได้หรือทักมาปรึกษาพี่ก็ได้ว่าจะไปยังไงต่อ แต่บทที่น้องไม่ต้องทำก็คือกำหนดการเชิงเส้นพี่ไม่เขียนนะกับสมการการทำนายก็คืออ่ามันเรียกว่าเรื่องความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันอ่าเขาเรียกว่าสมการการทำนาย อ่าเขาเรียกว่าสมการการทำนาย ทีนี้มันมันไม่ออกของน้องมันเป็นหลักสูตรใหม่แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าไอ้บทใหม่ที่จะเอามาออกดอกเบี้ยและมูลค่าของมันหรือไอ้ตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นเขาจะเอามาออกมายังไม่ต้องสนใจยึดอันเก่าไปก่อน ยึดเนื้อเรื่องเก่าไปก่อน แต่ข่าวดีก็คือถ้าเขาเอามาออกเขาจะออกง่ายเพราะมันเป็นปีแรกนะแต่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องยึดอันเก่าไปก่อนยึดบทเก่าไปก่อน ยึดตามนี้ไปก่อน เรียบร้อยเนาะเรียบร้อยเนาะก็สุดท้ายนี้อยากเป็นกำลังใจให้น้องที่กำลังสู้พี่รู้ว่ามันเหนื่อย พี่รู้ว่ามันเหนื่อยพี่พี่เคยผ่านจุดเรามาก่อนอ่าเคยต้องแบบตั้งนาฬิกาปลุกทุกๆสิบห้านาทีเพื่อไม่ให้ตัวเองหลับเพราะว่า มันอยากเข้ามากอ่ะมันอยากได้มากเพราะว่ามันจะมีภาพที่ ถ้าเราไม่ติดแล้วแม่มันทำยังไงวะ ถูกไหมแม่แม่งส่งเราเรียนแม่แม่งทำยังไงดีวะ เออเขาแบบว่าเขาอยากให้เราแบบไปเจอสังคมที่ดีๆอ่ะแม่แม่งทำยังไงดีวะถ้าแบบเราสอบไม่ติดอ่ะมันจะมีภาพนั้นแม่งขึ้นมาตลอดเลยเว้ยถ้ากูไม่ติดถ้ากูไม่ติดทำไงมันต้องเอา ทุกเวลาทุกวินาทีแม่งต้องเอา ต้องต้องแบบอย่ายอมแพ้อะแล้วพี่เชื่อว่าถ้าแบบเด็กที่เคยตกเลขอย่างพี่แบบคนไม่ค่อยมีพื้นฐานอะพี่ยังเก็บเก็บเก็บพวกเนี้ย แล้วพี่ยังสอบติดได้แล้วพี่เชื่อแล้วมั่นใจยืนยันนอนยันว่าน้องมันทำได้แน่ๆ เนี่ยดูดูปากพี่ไว้เนี่ยน้องทำได้แน่ๆพี่เป็นกำลังใจให้น้องแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันในเส้นทางนี้ เนาะก็สู้ๆขออวยพรให้น้องทุกคนโชคดีแล้วก็สอบติดคณะที่น้องต้องการก็ยังไงขอบคุณมากนะครับไว้เจอกัน